อีลาโซดาป๊อปสอนรับทรงผม Mira จาก KPOP Demon Hunter ง่ายๆศูนย์ Robux มีจำนวนจำกัด The Block แนะนำว่าให้กด like map ก่อนนะคะ แต่ของเราเนี่ยกดไม่ได้นะ ก็เลยจะไม่กดจ้า เงื่อนไขของการรับของชิ้นนี้นะคะ อันดับแรกนะ เราจะต้องเข้าร่วมเกมให้ทันโชว์ที่จะจัดขึ้นทุกต้นชั่วโมงนะคะ เช่น สิบเอ็ดโมงตรง เที่ยงตรง สี่ทุ่มตรง แนะนำว่าให้เข้าก่อนเวลาสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ต่อมานะคะ เราจะต้องกดปุ่มนี้นะ ให้ตรงกับจังหวะที่ไอคอนสีเหลืองเลื่อนเข้ามา เมื่อเรากดโดนนะคะ ก็จะได้คะแนนมาแบบนี้ ซึ่งคนที่มีคะแนนสูงสุดในเซิร์ฟนะ ก็จะได้รับของไปนะคะ ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบทุกเพลงเลยนะ จะมีประมาณ สี่ เพลงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะ เมื่อจบกิจกรรมนะคะสำหรับคนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็จะได้รับของไปนะ มันจะขึ้นแบบนี้มานะคะ ให้เรากดรับของได้เลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ คะแนนที่เราได้มานะจะถูกสะสมไปเรื่อยๆ ทุกรอบที่เราเล่นเลยนะ และจะรีเซ็ตในวันใหม่นะคะ จะต้องมีสักรอบที่ทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมสีชมพูของ Mira นะคะ เป็นยังไงเอ่ย น่ารักไหม เราชอบมากๆเลยนะคะทุกคน แบบนี้นะคะเขามีของให้เราได้สะสมเรื่อยๆเลยนะ ใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถกดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ได้นะ ขอบคุณจ้า